อี พี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหนึ่งสองแปดสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะกรรมการการเลือกตั้ง โจทก์ จ่าสิบเอกธนงศักดิ์ จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยชำระเงินจำนวน ห้าแสน เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสี่บาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ จำเลยให้การ ขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยชำระเงินจำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสี่บาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงิน สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท นับแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของต้นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท นับแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของต้นเงิน หกพันห้าร้อยแปดสิบ บาท นับแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของต้นเงิน สองหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบห้า บาท สี่ สตางค์ นับแต่วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของต้นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท นับแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของต้นเงิน เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ นับแต่วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของต้นเงิน สามหมื่นเก้าสิบห้า บาท นับแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของต้นเงิน สองแสน แปดหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท นับแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของต้นเงิน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท นับแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และของต้นเงิน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท นับแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ กับให้จำเลยใช้ค่าฤาธรรมเนียม ในส่วนที่ ไม่ได้รับการยกเว้นแก่โจทก์ โดยกำหนดค่าทนายความ หกพัน บาท ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีให้เป็นพับ คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคห้าพิพากษายืน ค่าฤาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยฎีกา โดย ได้รับ การยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลทั้งหมด ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติว่า จำเลย ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เขตเลือกตั้งที่สอง จากการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมามีผู้ร้องเรียนว่าจำเลยปฏิบัติฝ่าฝืนต่อ พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา ห้าสิบเจ็ด โจทก์สอบสวนแล้ว มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าจำเลยกระทำการดังกล่าวจริง จึงมีคำวินิจฉัยให้เพิกถอน สิทธิเลือกตั้งของจำเลยมีกำหนดหนึ่งปี และ ได้จัดการเลือกตั้งใหม่แทนจำเลย โดยให้จำเลยรับผิด ใช้ค่าเสียหายตามจำนวน ไม่เกินค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งใหม่ หลังจากจัด ให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้ว โจทก์ฟ้องคดีต่อศาลชั้นต้น ให้จำเลยรับผิด ใช้ค่าเสียหายตามจำนวนที่ใช้ในการเลือกตั้งใหม่เป็นคดีแพ่งหมายเลขดำที่ หนึ่งสองศูนย์เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลชั้นต้นในคดีดังกล่าววินิจฉัยว่า โจทก์มิได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามมาตรา เก้าสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดังนั้น โจทก์จึง ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยให้รับผิดชดใช้ค่าเสียหายดังกล่าว กรณีไม่จำต้องวินิจฉัยประเด็นอื่นต่อไปพิพากษายกฟ้อง ตามคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ หนึ่งแปดแปดเก้าทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของศาลชั้นต้น โจทก์ไม่อุทธรณ์คดีถึงที่สุดต่อมาโจทก์จึงมายื่นฟ้องใหม่เป็นคดีนี้ คดี มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยเพียงประการเดียวว่า ฟ้องของโจทก์คดีนี้เป็นฟ้องซ้ำกับคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ หนึ่งแปดแปดเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของศาลชั้นต้นหรือไม่เห็นว่า ในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ หนึ่งแปดแปดเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโดยวินิจฉัยเพียงว่า โจทก์ไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา เก้าสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ สิบห้า โจทก์จึง ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลย โดยที่ศาลยังไม่ได้วินิจฉัยเนื้อหาแห่งคดีตามประเด็นที่โจทก์ยกขึ้นอ้าง อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาในการฟ้องคดี จึงไม่ใช่เป็นการรื้อร้องฟ้องกันในประเด็นที่ศาลชั้นต้น ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกัน ฟ้องโจทก์คดีนี้ จึงไม่เป็นฟ้องซ้ำกับคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ หนึ่งแปดแปดเก้าทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของศาลชั้นต้น คำพิพากษาฎีกาที่จำเลย อ้างข้อเท็จจริงไม่ตรงกับคดีนี้ ที่ศาลล่างทั้งสองพิพากษามานั้น ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าริยธรรมเนียมในชั้นฎีกาให้เป็นพัก กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คดีที่ได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้ว ห้าม มีให้คู่ความเดียวกันหรือร้องฟ้องกันอีก ในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันเว้นแต่ในกรณีต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เมื่อเป็นกระบวนพิจารณาชั้นบังคับคดี ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อนุสอง เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่ง ได้กำหนดวิธีการชั่วคราวให้อยู่ภายในบังคับที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลง หรือยกเลิกเสียได้ตามพฤติการ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อนุสาม เมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น ให้ยกฟ้องเสียโดยไม่ตัดสิทธิโจทก์ ที่จะนำคำฟ้องมายื่นใหม่ ในศาลเดียวกันหรือในศาลอื่น ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติของกฎหมาย ว่าด้วยอายุความ